เขมรหน้าแหกประเทศพินาศขอหนีอพยพเข้าเกาหลีใต้เจ้าของประเทศสวนไม่ต้อนรับลั่นตัดความสัมพันธ์ทางการทูตกับกัมพูชาซวยซ้ำชาวเกาหลีไม่ทนบุกสถานทูตกัมพูชาโดยเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สื่อโซเชียลเกาหลีใต้ค่ะได้มีการออกมาลงคลิปพร้อมกับมีการพาดหัวเรื่องว่าไม่ยอมแพ้เราจะสู้จนถึงที่สุดเครื่องบินทิ้งระเบิด ที ห้าสิบ ของไทยทิ้งระเบิดใส่แก๊งอาชญากรอีกแล้วนี่ไม่ใช่สงครามแต่มันคือหายนะครั้งใหญ่นี่คือเหตุผลที่ชาวกัมพูชาตัดสินใจทอดทิ้งประเทศต้องมาขอชีวิตข้ามพรมแดนไปเกาหลีใต้โดยในเนื้อหาค่ะมีการระบุสถานการณ์การสู้รบไทยและกัมพูชาและมีการสรุปเหตุการณ์กัมพูชาบางช่วงว่าเพื่อหลีกเลี่ยงการเกณฑ์ทหารเขาจึงข้ามพรมแดนไปยังประเทศอื่น
โอ้โหนะท่านผู้ชม เขมรนะครับล่าสุดก็ ถือว่าอยากไปปะทุอยากไปทำงานหรือว่าอยากไปลี้ภัยครับในเกาหลีโดนคนเกาหลีนะครับสวนกลับไม่ต้อนรับนะครับบุกถึงสถานทูตนะครับเดี๋ยวยกขึ้นให้ดูอีกครั้งนึง คนเกาหลีนะครับแห่บุกสถานทูตนะครับเขมรที่ประจำอยู่เกาหลีนะครับว่าไม่ต้อนรับนะไม่ต้องมานะครับก็ชาวเน็ตก็พิมพ์กันด่ายับท่านผู้ชมเพราะว่าเขมรเองเนี่ยยอมทิ้งนะครับ นะ ยอมทิ้งบ้านเกิดเมืองนอนที่เขมรเนี่ย กลัวนะครับกลัวไปเกณฑ์ทหารนะครับเพราะว่าไปแล้วก็คือไม่ได้กลับนะครับความกลัวก็เลยอยากจะไปลี้ภัยนะครับอยู่ที่เกาหลีใต้ก็โดนคนเกาหลีใต้นะครับ ไม่เอานะครับนะนะ เขมรนะครับ เขาไม่รับนะครับนะคนเกาหลีใต้เขาไม่รับนะครับไม่ไม่ยินยอมให้คนเขมรเนี่ยเข้าไปอยู่เพราะว่าคนเขมรเนี่ยไปอยู่ที่ไหนก็คือ มีแต่ความวุ่นวายอย่างช่วงนี้นะครับมีคนเขมรเนี่ยที่ไปประท้วงที่เกาหลีนะครับก็ถือว่าแห่กันประท้วงนะครับตอนนี้คือเขาไม่รับนะครับ นะไม่ต้องไปนะเขมรนะนะเพราะว่าประเทศไทยนะครับ ปราบปรามนะครับนะแก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งสแกมเมอร์อยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็จะเป็น ฐานปฏิบัติการของทหารเขมรนะเพราะฉะนั้น จุดตรงนั้นก็ควรได้รับนะครับ บทลงโทษแล้วจุดไหนที่มันเป็นยุทธศาสตร์ของเขมรคนไทยเขาพร้อมที่จะ ทำลายนะครับพร้อมที่จะ ตัดไฟตั้งแต่ต้นลม คือคนไทยเขามี ไอเดียเขามีแนวคิดเป็นคนที่ฉลาดนะครับนะ เขารู้ว่าเขมรนะวางแผนอะไรแล้วก็เราจะมีหน่วยสอดแนมนะครับนะเครื่องบินรบมันอยู่ข้างบนนะครับก็จะรู้หมดแหละเขาขึ้นไปว่าจุดนี้คือจุดไหนนะครับสามารถ เห็นผ่านกล้องผ่านอะไรต่างๆที่คนไทยเขาเขาทำนะครับเพราะฉะนั้นเขาเห็นหมดแหละแต่วันนี้เขมรก็เลยรู้ว่าสู้ไม่ไหวนะครับนะพลเรือนนะครับนะพลเรือนเขมรที่ อยากไปลี้ภัยที่เกาหลี แล้วบางคนนะครับก็อยากได้สัญชาติเกาหลีนะครับ อยากทำงานที่เกาหลี เพราะมีรายได้เยอะนะครับ เขาก็เลยขอโอกาสนี้แต่นะครับนะ แต่คนเกาหลีนะครับ มาที่สถานทูตเลยว่าไม่ต้อนรับแคนเบเดียนะครับ แคนเบเดียเนี่ยเป็นประเทศที่ ยากจนแล้วก็เป็นประเทศที่เขาเรียกว่าเป็นประเทศที่ น่ารังเกียจนะครับ เป็นประเทศที่ตอแหลท่านผู้ชม เพราะฉะนั้น คนเกาหลีเองเนี่ย เขาก็เห็นหลายๆอย่าง อย่างอย่างเช่นเคสที่ นักศึกษานะครับที่มาเที่ยวเขมรเนี่ยนักศึกษาเกาหลีครับ ก็ยังไม่ได้รับการดูแลไม่ได้รับการคุ้มครองนะครับ เขาเป็นนักท่องเที่ยวที่เอาเงินมาให้เขมรเนี่ยแต่เขมรไม่เคยจดจำนะครับ ไม่เคยรู้ว่าเฮ้ยนะ คนเหล่านี้นะเขามา อยู่เขมรเนี่ยเขามาใช้จ่ายนะเขามีวีซ่าเข้ามานะ เอาเงินมาให้เขมรนะแต่เขมรไม่ได้รับ เขาเรียกว่าเขาไม่ได้รับการดูแลจากคนเขมร แต่พอมาประเทศไทยนะครับบ่าวยอดเองก็มาอยู่ประเทศไทยก็ สามารถไปแจ้งตำรวจหรือว่าไปสถานี เหมือนเหมือนมีคนไม่ดีมารังแกหรือว่าโน่นนั่นนี่มันมีหน่วยงานที่เข้ามาคุ้มครองนะครับนี่คือประเทศไทยแต่เขมรถามว่ามีไหม บ่าวยอดเชื่อเลยว่าคงจะไม่มีนะครับนะ คงจะไม่มีเหมือนประเทศไทยแน่นอนนะครับอันนี้ฟันธงว่าไม่มีแน่นอนเพราะว่าประเทศไทยเนี่ย เป็นประเทศที่เขาเรียกว่าอาจจะไม่ได้ เป็นประเทศที่เจริญแล้วนะครับไม่ใช่ประเทศที่พัฒนาแล้วแต่ทางด้านจิตใจเนี่ยบ่าวยอดเชื่อว่า พัฒนากว่าประเทศใดๆในโลกเลยอันดับหนึ่งเลย ทางด้านจิตใจนะแต่ทางด้านว่าเศรษฐกิจเนี่ยอาจอาจจะยังเป็นรองญี่ปุ่นเกาหลีนู่นนั่นนี่ก็อาจจะเป็นรองนะครับ แต่นะครับบ่าวยอดพูดได้เลยว่า ถ้าพูดเรื่องจิตใจหรือว่าการ ทำงานเนี่ยครับของเจ้าหน้าที่ต่างๆเนี่ยก็คือมีความเป็นระเบียบแล้วก็ถือว่าไว้ใจได้แน่นอนเพราะฉะนั้นเขมรนะครับ จึง ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเทียบประเทศไทยเลยนะแล้วคนเกาหลีอ่ะเขาก็ไม่ยินยอมนะ ที่จะให้คนเขมรนะไปอยู่ที่นู่นนะครับเพราะ คนเขมรน่ะมีแต่สร้างความวุ่นวายนะครับขนาดได้ที่ทำมาหากินในเกาหลีใต้ท่านผู้ชมออกมาประท้วงอ่ะนะซึ่งเกาหลีใต้จะไปเกี่ยวอะไรกับไทยกับเขมรไม่ได้เกี่ยวนะซึ่งถามว่าเกี่ยวเนี่ยเขาจะเกี่ยวกับประเทศไทยมากกว่าเพราะประเทศไทยเคยช่วยเหลือเขาแต่เขาก็ไม่ได้ออกหน้าออกตาขนาดนั้นทำไมถึงไม่ได้ออกหน้าออกตาเพราะว่าเขาก็รู้ว่าสองประเทศนี้ก็คือ อยากแบบว่าไม่ออกเสียงอ่ะครับเขาก็ให้เป็นกลางเนาะเขาก็จะมองว่าเพราะว่าเขาเป็นประเทศที่ใหญ่แล้วก็เป็นประเทศที่เจริญนะครับเขาก็จะมองว่าแบบนั้นแต่นะครับถ้าหากว่าเขมรเนี่ยอยากมาเกาะนะครับให้คนเกาหลีใต้นะครับไปอยู่พรรคพวกเขมรเนี่ย บ่าวยอดพูดได้เลยว่าเป็นไปไม่ได้แบบ พันเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าคนเกาหลีใต้เองเนี่ยก็รักนะครับ ผูกพันกับคนไทยนะ ช่วงในปี หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ห้าสิบสาม นะครับ เป็นเขาเรียกว่าช่วงสงครามเกาหลี เขาก็ยังมามาช่วยเหลือนะครับนะ ประเทศไทยก็ส่งทหารนับหมื่นนายที่เข้ามาช่วยเหลือประเทศเกาหลี เพราะฉะนั้นประเทศเกาหลีเขาก็มีรูปปั้นด้วยนะครับนะ รูปปั้นของทหารไทยที่ที่อยู่ในเกาหลีใต้ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์เหล่านี้คือเขาก็ชัดเจนว่าใครเคยช่วยเหลือนะครับเขาใครเคยแบบว่ามีบุญคุณ ใครเคยแบบว่า เป็นเพื่อนที่ดีอ่ะก็คือประเทศไทย เพราะฉะนั้นเขมรเองนะครับ ที่อยากจะเขาเรียกว่า ให้เกาหลีเนี่ยต้อนรับคนเขมรเนี่ยมันจะพูดได้เลยว่าคงไม่ใช่แน่นอนนะครับ ถ้าว่าไปเกณฑ์ทหารนะครับ ก็กลัวตุยนะครับ เพราะตุยจริงๆนะครับ แล้วก็อาจจะไม่ได้มี ชีวิตรอดกลับมาหาลูกเมีย นั่นก็คือเป็นความกลัวนะเพราะฉะนั้นถ้าไปอยู่เกาหลีนะครับ งานก็ดีนะครับ เงินก็ดี ถ้าได้สัญชาติเกาหลีแฮงยิ่งดีอีกนะครับนะ เกาหลีเขมรนะครับ ก็คงไม่เข้ากันเท่าไหร่นะครับ เพราะหน้าเกาหลีกับหน้าเขมรเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างกันนะครับ หนังหน้าก็ไม่เหมือนกันแหละท่านผู้ชมนะ แล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรครับ กับคลิปวิดีโอนี้ก็คอมเมนต์นะครับ เข้ามาพูดคุยกับบายอดได้ท่านผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้บายอดก็ขอขอบคุณนะครับ พี่ๆทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมในช่องทางแรงงานลาว Channel นะครับ ถึงแม้ว่าบายอดอาจจะพูดติดๆขัดๆนะครับ เป็นคนลาวที่พูดจากใจนะครับว่า บางคลิปนะครับ มันอาจจะไม่ได้ถูกใจแต่ก็พยายามเต็มที่ท่านผู้ชมนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ